โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบการ์ดนะครับสำหรับสายเวทนะครับนี่นะครับการ์ดบอสใบนี้นะครับ เมื่อเราใช้ skill เวทอ่ะ 100% เลยนะครับ 100% เลยนะเราจะได้รับ 5% ฟื้นฟูอะครับฟื้นฟู 5% นะ ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับ ซ้อนไม่ได้นะครับใส่2ใบไม่ได้นะใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับ แล้วฟื้นฟูเลือดเราก็จะหายไป 100% อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ นะเราไปสนใจตรงที่เราใช้ skill ไหนก็ได้นะครับเป็นเวทนะครับ เราจะฟื้นฟู 5% นะครับมันคล้ายๆการ์ดใบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะในตลาด คล้ายๆการ์ดก๊อบบินนะครับของไอ้สายกายภาพนะครับสำหรับสายตีใกล้นะไนคีแอด พ่อค้านะครับพ่อค้าคีนะ <laughs> นะอันนี้แค่สมมุติเฉยๆนะครับ นี่ครับมันจะเหมือนการ์ดใบนี้นะครับเห็นไหม เมื่อเราโจมตี ระยะใกล้นะครับเราจะฟื้นฟู 5% นะครับเท่ากันกับการ์ดใบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เท่ากันกับการ์ดใบนี้เลยนะครับนะ ปัจจุบันนี้มันมีกี่ใบในตลาดเดี๋ยวผมไปดูก่อน
いらっしゃいませ、お客様。
ผมว่ามันดีนะยืนแบบชิวๆนะครับมี3ใบนะครับ ฟ้าไปกดเลยนะครับรีบไปกดเลยนะครับ
買いか売りか、
นะ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
รีบไปจับจองก็ได้นะครับตัวนี้ขายนะครับถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับตัวนี้ขายนะบวก15 5ชิ้นมีสัตว์ขี่ มีการ์ดบอสอีก2ใบนะครับใบหนึ่งขาย <laughs> มาเราไปลองกันเลยนะครับผมจะใส่ไปเลยนะครับว่า HP ผมจะเด้งแบบมันไหม ปกติ Slayer เลือดมันไม่ลดอยู่แล้วนะครับเฮ้ย เหลืออีกนาทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกนาทีเดียวนะครับผมจะทันไหมเนี่ย นาทีเดียวนะครับขอกินอาหารก่อน เพนตัวนี้ ผมจะไปตัวไหนเดียสปาชายแล้วกัน ไม่เอาดีกว่าไปแอดดีกว่านะผมจะลองไปแอดดูนะครับว่าจะไหวไหม เดี๋ยวผมจะลองไปแอดดูนะครับ Slayer ผมจะไหวหรือเปล่านะครับ แอดเป็นขนาดกลางนะครับ นาทีเดียว กดอิน B แล้วกันอันหนึ่ง เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้ว นี่นะครับดูเลือดผมครับดูเลือดผม ดูเลือดผมครับ เลือดผมไม่กระดิก เห็นไหมครับดูเลือดผมเย็ดแค่อย่างเดือด เฮ้ย เฮ้ย สุดนะครับเนี่ย <laughs> อ้างว่า แอด one hit เฮ้ยแอดฆ่าได้นะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับ เฮ้ยสปาชัยผมไม่ไปดีกว่าสปาชัยถ้าผมไปนี่รับรองเสร็จ นะครับเพราะว่าคนมันไปแล้วนะครับ นี่เราต้องมาตัวนี้ โอ้โห เสร็จแล้ว <laughs> โอ้โห เลือดเห็นไหมครับเลือดมันเด้งอ่ะปึ๊บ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 ผมจะตายแล้วเลือดเด้งเด้งเด้งนะครับโอ้โหมันมากนะครับ สุดจัดเลยนะครับ จะไปตัวล่างๆนะครับ เสียงไข่ไอ้ตืดๆเนี่ย ผมจะไปตัวไหนอ่ะ ตัวนี้มันสะท้อนหน่อยดิไปตัวไก่แล้วกันเอาไปตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เลือดเราจะไหลนะ โอ้มันนะครับมันนะเนี่ยทำเป็นเล่น ได้สนใจไปดูในเพจได้นะครับ ขายนะครับตัวเนี้ย โอ้โหแบนใหญ่จัด เอ้าอยู่ตรงไหนล่ะเพื่อน อยู่แถวไหน เอ้ามันล็อกอ๋อมันล็อกอยู่นี่แหละเจอแล้วโอ้โหล็อกอย่างไกล โอ้โหเลือดนัดเดียวเลยนะครับ เอ้า เฮ้ย ทำไมผมกด warp มัน warp เลยอ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมครับทำไมผมกด warp แล้วมัน warp เลยอ่ะ ผมงงนะครับผมกด warp เลยนะครับ ผมไม่มี relic warp นะ นั่น ทำไมผมกด warp แล้วมัน warp เลยอะ rune เหรอ เดี๋ยวผมจะลอง warp ให้ดูอีกทีนะครับ ผมกด warp เลยนะครับมันไม่มีรอโหลดนะ โอ้ 40M เลยเมื่อกี้ ดูผมจะ warp นะครับ มันน่าจะ bug <laughs> ว่าอายุทำไมมัน <laughs> งงใช่ไหม น่าจะหมดแล้วแหละ นี่ตัวนี้คนไม่ค่อยไปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบนะครับ ว่าผมจะรีเลือดสู้เจ้าไก่ได้ไหมนะครับ เจ้าไก่เหลือง เจอแล้วครับ โอ้โห มีคนตีนะครับ เป็นซุปโนนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปมินิ หลายคนอาจจะยังไปมินิตัวนี้ไม่ได้นะครับ สำหรับอาชีพซุปโนนะครับ นี่มินิตัวนี้นะครับ วิธีฆ่านะครับ ผมจะมาบอกนะครับสำหรับอาชีพ ไอ้ Slayer นะครับ ไม่ใช่ซุปโน ซุปโนมันฆ่าได้แล้ว มาดู Slayer เราฆ่ายังไงนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ ใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะรีเลือดนะครับ ให้เรากด Magnum Blade นะครับ เห็นไหมกด Magnum Blade เห็นไหมเลือดมันก็จะไม่รีนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ พี่และ Magnum Blade เอามาแต่ไหนนะครับ เอามาจากการ์ดใบนี้นะครับ นี่การ์ดใบนี้นะครับ เห็นไหม นี่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูก่อน นี่นะครับ สมัยก่อนนี่ฮิตมากนะครับสำหรับอาชีพชูล่านะ เอาไว้ต่อยนะ นี่นะครับ การ์ดราคาถูกแต่เอาไว้ <coughs> เอาไว้ใช้งานนี่คุ้มมากนะครับ เสียสละ1ช่องนะครับ นี่ใส่การ์ดใบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ Magnum Blade เอามาจากไหน กดไปตรง skill นะครับ แล้วก็กดไปตรงไอ้ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เอ้า อ๋อ ผมไปถอด <laughs> ผมก็ว่ามันหายไปไหน ผมไปถอดนะครับ เราต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่เรา ถ้าไม่ใส่มันจะไม่เห็นนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาใส่อันอื่นก็ได้นะครับ เนี่ยสมมุติเพื่อนๆมีประดับ2อันใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอามาใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดเอามาลากลงมาข้างล่าง แล้วก็กดสลับเอาก็ได้นะครับ นะ มันก็จะง่ายนะครับ เพราะมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ นะ แต่ถ้าใครมี skill บอกผมด้วยนะครับ คือผมกดทุก skill แล้วนะครับของ Slayer มันก็ยังรีเหมือนเดิมนะ <laughs> นะ ถ้าใครรู้ Slayer ฆ่าตัวนี้ยังไงก็เม้นมาบอกผมได้นะครับ รีบจับจองเลยนะครับ การ์ดใบนี้เห็นเพื่อนๆเห็นเลือดผมเด้งไหมครับ ใกล้จะตายแล้วไปตีแอดอะเด้งตึ้มเต็มเลยนะครับ มันมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เจาะเกราะของผมอยู่ประมาณ160นะ นี่เจาะเกราะเวท200เย็ดเค เอ้า ผมไปใส่อะไรเนี่ย อ๋อ เจาะเกราะผม200เลยเหรอ <laughs> นะ ถ้าเจาะเกราะผมเกิน ผมก็จะถอดตัวนี้ทิ้งนะครับ เป็น129ไม่ได้ ถอดทิ้งไม่ได้นะครับ อ่ะ ใส่200นี่แหละครับ เจาะเกราะ <laughs> โอเค ถ้าใครสนใจตัวนี้ไปดูในเพจได้นะครับ ถ้าใครมี ID สวยๆนะ ส่งมาให้ผมประเมินราคาได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ